อันนี้เป็นไผ่ ซางหม่นนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ไผ่ซางหม่นปลูก ด้วยเมล็ด หนึ่งปีสามสี่เดือนเนี่ยนะครับ เข้าสี่เดือนนะครับ นี่ จะเป็นลักษณะนี้นะครับจะใหญ่ขนาดนี้นะครับใหญ่กว่า ด้ามไม้กวาดเคืองๆเนี่ยนะครับ นะ นี่ แล้วก็จะออกหน่ออยู่เรื่อยครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับออก ออกเขาจะลำเขาจะ ใหญ่อยู่เรื่อยใหญ่อยู่เรื่อยตอนแรกๆก็จะเท่าสัก ประมาณ ปลายดินสอปลายปากกาเนี่ยนะครับ เอามาตอนแรก ขอจากกรมป่าไม้มานะครับ ก็ ลงทุนบ้างไม่ลงทุนบ้างนะครับ ลงทุนก็ ประมาณสักซื้อกิ่งตอน มาโดยที่ไม่มีใบเลยก็ ตอนนั้นกิ่งละประมาณสามสิบห้าบาทนะครับ ก็ ซื้อมาหกสิบกิ่งนะครับเขาก็ลดให้ให้มั่งนะครับ ลดให้เหลือประมาณกิ่งยี่สิบแปดบาทนะครับ พร้อมส่ง ทีนี้ จะมาเปรียบเทียบระหว่างการปลูก กิ่งตอน กับการปลูกเมล็ดนะครับ นี่นี่อันนี้อันนี้ปลูกเมล็ดนะครับท่านผู้ชม ปลูกเมล็ดก็จะโตขนาดนี้ นะครับความยาวก็ เยอะแล้วนะครับประมาณหกเมตร นะครับ สูงมาก ตอนนั้น วัดให้ท่านผู้ชมได้ดูก็ประมาณสี่เมตรนะครับอันนี้ขึ้นประมาณหกเมตรแล้ว นะครับท่านผู้ชม นะครับเนี่ย แล้วหน่อก็จะออกอยู่เรื่อยทีนี้ก็สำคัญ นี่ก็อยากจะแยกนะครับท่านผู้ชมตามธรรมดาเนี่ย ไผ่เขาโตแล้วเขาจะมีแขนงที่ แขนงประเภทนี้นะครับ นี่แขนงประเภทนี้ท่านผู้ชมเนี่ย แขนงแบบนี้แต่ว่า ตามแขนงเนี่ยเขาจะมีรากนิดหน่อยแล้วก็เราก็จะใช้ใบเลื่อย เลื่อยใต้แขนงแล้วก็เอา ปุ๋ยมะพร้าวนะครับพูบห่อหุ้มนะครับเพื่อให้มันเกิดรากแต่รากเนี่ยออกยากนะครับท่านผู้ชม ออก ก็เป็นเดือนบางครั้งเป็นเดือนยังไม่ออกนะครับ นะครับแต่ว่า แต่ไผ่กิมซุงตอนง่าย เพราะว่าเขาใหญ่แล้วนะครับอันนี้เขายังเล็กๆอยู่ท่านผู้ชมอาจจะตอนยาก นะครับทีนี้ จะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเดี๋ยวไม่ถึงอาทิตย์นะครับออกงอกรากเลยนะครับ นี่ท่านผู้ชม สังเกตดูนะครับเนี่ย ราก รากที่ตอนไม่ถึงอาทิตย์นะครับเพราะว่า ที่เราตอนเนี่ยเราเห็นราก รากมันออกแบบนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ยรากรากมันจะออกตามข้อแล้ว เราเอา ปุ๋ยมะพร้าวหุ้มไป เขาก็ยาวเร็วนะครับเขาเพราะเขามีความชื้นนะครับท่านผู้ชมเนี่ย เนี่ยนะครับ เนี่ยรากนะครับ เขาก็มีความชื้นเขาก็ยาวเร็วครับท่านผู้ชม นะครับ เนี่ยถ้าตัดออกมามันจะตายไหมนะครับเดี๋ยวจะตัดออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ มันจะมีหลายเยอะนะครับท่านผู้ชม เนี่ยมันจะออกเร็วครับท่านผู้ชมเนี่ยออกเร็วมาก ยาวเร็วนะครับยาวเร็ว เพราะเดิมทีเขามีอยู่แล้วนะครับ เนี่ยให้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ อ่า ทีแรกเราก็ตกใจนะครับเอ้ามันราก งอกเร็วนะครับ ไม่ไม่ถึงห้าวัน นะครับรากงอกปิ๊บปิ๊บแล้วนะครับ ยาวเร็วเพราะว่าเขาได้รับความชื้นนะครับเนี่ย ดูท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ ตัด เดี๋ยวจะตัด เนี่ยรากเขา รากเขาจะเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ยราก รากแบบนี้นะครับ อันนี้ขุดไปก็ ก็จะพาเพื่อนข้างในข้างล่างตายหมดนะครับขุดถ้าขุด ถ้าขุดเคยลองขุดแล้วท่านผู้ชม นะครับ ขุดแล้วทำให้เพื่อนๆเขาไม่งอกเลยนะครับงอกก็งอกส่วนน้อยนานๆงอกที ถ้าแบบเนี้ยนะครับท่านผู้ชมถ้าเอา ขุยมะพร้าวนะครับห่อหุ้มไป นะครับเนี่ย ถ้าขุดอย่างเงี้ยตายนะครับ ถ้าเอาห่อหุ้มไปแล้วตัด ตัดมันน่าจะรอดนะครับท่านผู้ชม นะครับ เนี่ยเนี่ยแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ อันนี้นี่นี่แบบเนี้ยแบบเนี้ย เนี่ยแบบนี้ถ้าห่อหุ้มได้นะครับ เนี่ยถ้าวันเดียวสองวันเนี่ยสองวันยาวเลยท่านผู้ชมเนี่ยแบบเนี้ยอ่อนๆรากอ่อนๆนะท่านผู้ชม เนี่ยรากถ้ารากแก่เนี่ย ถ้ารากแก่แล้วออกยาก ถ้ารากอ่อนๆเนี่ยออกง่ายมากเลยนะครับเนี่ยรากแก่ๆแบบนี้ยาก ยากมันกว่าจะแทงมัน กว่าจะแทง รากอ่อนออกมานะครับถ้ารากอ่อนๆเงี้ย อ่อนๆเงี้ยสามวันนะได้เลยเนี่ยสามวัน สามวันยาวเลยนะท่านผู้ชมเนี่ย เนาะ เนี่ยรากแบบนี้นะครับ รากเนี้ยสามวันได้เรื่องเลย เอาไปปลูกได้เลยนะครับ อย่างนั้นถ้าพูดถึงว่า ถ้าเราห่อหุ้มได้นะครับ ห่อหุ้มได้แล้วตัดได้ ตัดได้ ตัดเอาไปปลูกได้เลยนะครับสวยเลย นะแยกขยายได้ ถ้าขุดเนี่ยก็เทือนถึง ถึงโคตรถึงเง่าเขาเลยนะนะครับตาย ไม่งอกเลยกระเตือนถึงตัวอื่น นะครับท่านผู้ชมเนี่ย ตายเลยล่ะ เนี่ยน่าได้อย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ถ้า ถ้ามันอยู่อยู่ระดับเนี้ยท่านผู้ชม จะปลอดภัย เราจะหุ้มให้เขามีรากแล้วเราจะตัดในช่วงนี้นะครับ แต่นี้เราหาที่ตัดไม่ได้ ไปก็ต้องขุดนะครับท่านผู้ชม ขุดนะ เนี่ยเสียดายนะครับ มันน่าจะ มันน่าจะมาเป็นตรงนี้นะครับเหมือน เหมือน เหมือนข้อเหมือนต้นอื่นต้นต้นแบบเนี้ย มันน่าจะมาเป็นสูงสูงแล้วเราตอนได้ มันมีอยู่หลายต้นอยู่ท่านผู้ชมที่เป็นอยู่สูงแล้วเรา ตอนทัน ที่ไม่ให้รากมันตายก่อนที่เราจะตอนนะครับ ก็ อันเนี้ยเรา เนี่ยถ้าเราตอนได้ก็ เดี๋ยวจะลองห่อหุ้มดูท่านผู้ชม ที่เอาเอาปุ๋ยมะพร้าวมาห่อหุ้มดูนะครับ ห่อหุ้มได้เนี่ยเราไปแยกไปได้เลย นะครับ สบายเลย เพราะว่าอันนี้มันยังอ่อนอยู่ท่านผู้ชม ยังอ่อนอยู่นะครับเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวให้ให้ดูนะท่านผู้ชม เนี่ย นะครับนี่เข้าไป นี่ยังอ่อนอยู่ท่านผู้ชม นี่นี่นี่ ยังไม่มีใบเลย ใบยังไม่มีนะครับ ก็ ให้ท่านผู้ชม วิจารณญาณดูนะครับ เนี่ยอยากจะตอนนี้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับ กระโดดอะ
จะบอกไม่ได้
กระโดดไม่ได้ก็ไม่ต้องกระโดด กระโดดตะขาหัก
บอกไม่ได้ อะ มันบอกไม่ได้
ไม่ต้องลงมาหรอก
มาไม่ได้ ออกมาได้ไหมอ่ะ
ครับ ไม่ได้ แล้วก็หุ้มนะครับ หุ้มให้มิดชิดนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เนี่ยนี่เสร็จแล้วท่านผู้ชมเนี่ย ก็ไม่มีขาตั้งกล้องนะครับก็เลยทำแบบนี้นะครับ ก็วันนี้วันที่ สิบแปด นะครับท่านผู้ชม วันนี้วันที่สิบแปดอีกสามวัน อีกสามวันจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดมาจะเราจะติดตามผล นะครับว่าจะรากจะเต็มนี่ไหมนะครับ เนี่ยเนี่ยอันนี้ อันนี้ไม่ถึงห้าวันนะครับนี่ ท่านผู้ชมนี่ รากออกเยอะแล้วนะครับนี่รอบเลย นะครับรอบ